ปืน ยิงเข้าที่ขมับขวา มือขวาถือปืน ยิงเข้าที่ขมับขวา คุณพ่อ คุณพ่อจะเอาปืนไปยิงใครคะ
ยิงใครได้ไงกันลูก ยิงคนเนี่ยผิดกฎหมายนะมีความผิด แล้วก็บาปด้วยลูก
อ้าวแล้วถ้าไม่ยิงคนแล้วจะเอาปืนมีไว้ทำไมล่ะคะ
<laughs> ก็ ยิงปืนเข้าเป้าก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะลูกนะ
ไม่เห็นเป็นกีฬาเลย
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะลูก ก็เท่ากับว่าเราแข่งกับตัวเองแล้วก็ฝึกจิตใจให้แน่วแน่มีสมาธิลูก
ตายแล้วลูกอิน นี่วางปืนลงอย่างนี้นะลูก
ไม่เป็นไรหรอกจันทรา ผมเอาลูกออกหมดแล้ว
แต่มันก็น่าเสียวไส้นะคะ ลูกอาจจะไปเล่นตอนที่คุณไม่เห็นก็ได้
คุณพ่อจะสอนอินยิงปืนค่ะ
แน่ ใครบอกลูกพ่อยังไม่ได้พูดสักคำหนึ่งนะ
อ้าวกีฬายิงปืนนี่ห้ามผู้หญิงเล่นด้วยเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ห้ามหรอกลูกนะ แต่ลูกนี่ยังเด็กเกินไป เอางี้กันแล้วกันนะลูกนะ พ่อเนี่ยจะพาลูกไปสนามยิงปืนไปดูเขายิง แต่เสียงดังเนี่ยปวดแก้วหูเลยนะลูกนะลูกอาจจะไม่ชอบก็ได้ ที่ตรงนี้ลูกนะ ระดับ นะเอาดูเท้ากับ
โอ้โหคุณพ่อ อย่างนี้เรียกว่าได้คะแนนเต็มเลยได้ไหมคะเนี่ย
ที่นี่ลูก พ่อจะบอกให้มา
ค่ะ
ถ้าลงแข่งอะนะ เหรียญทองแน่ลูก
โอ้โห คุณพ่อนี่เก่งจังเลยนะคะขนาดยิงปืนด้วยมือซ้ายด้วย
นี่อย่าเอะลูกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้คุย
ก็มันจริงนะคะอินอยากยิงปืนด้วยมือซ้ายเหมือนคุณพ่อจังเลยค่ะ
จะบอกใครนะลูกเรารู้กันแค่สองคนเท่านั้นนะ
ทำไมคะ
ก็เอาไว้อวดเขาตอนได้เหรียญทองไม่ดีกว่าเลยลูกว่าแชมป์คนนี้ ยิงปืนด้วยมือซ้ายลูก
มือซ้ายเหรอคะ
ใช่ลูก
คุณพ่อ คุณพ่อถูกฆาตกรรม
ใครอ่ะ ฉันถามว่าใครอ่ะ โอ๊ย แหม คุณอินนี่เองแหมป้าตกใจหมดเลยค่ะ ทำไมมายืนมืดๆอย่างนี้ล่ะคะไฟฟืนก็ไม่เปิด คุณอินมีธุระอะไรจะคุยกับป้าหรือเปล่าคะ ดูสิถามก็ไม่ตอบ นี่คุณอินนี่แปลกคนจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้นป้าก็ขอตัวก่อนนะคะ มีอะไรก็พูดระบายออกมาซะบ้างนะคะ จะได้ผ่อนคลาย ป้ารับฟังได้ค่ะ เครียดมากๆอ่ะ ระวังอกแตกตายนะคะ
คุณอินคะ ทำไมวันนี้ตื่นแต่เช้าเลย
ใครว่าล่ะพี่กิ่งแก้ว นี่อินยังไม่ได้นอนเลยนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ เดี๋ยวก็ไม่สบายไปหรอก
อินนอนไม่หลับ มีเรื่องที่จะต้องคิดอีกมากมายเหลือเกิน
เรื่องเครียดมากหรือเปล่าคะ บอกพี่บ้างได้ไหม เดี๋ยวพี่เอาน้ำส้มให้
นี่พี่กิ่งแก้วใส่บาตรเหรอจ๊ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่นมอ่อนไม่สบายอ่ะ แกก็ลุกขึ้นมาใส่บาตรไม่ไหว พี่ก็เลยทำหน้าที่แทน ก็ ใส่บาตรทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่คุณอินนะคะ
โถ ขนาดนมอ่อน กับพี่กิ่งแก้วยังสามีน้ำใจ ยินเองซะอีกเนี่ย
ไม่ค่ะคุณอิน ไม่เอาค่ะอย่าพูดอย่างนั้นนะคะ
ตั้งแต่นี้ต่อไป อินจะใส่บาตรทุกวัน
แล้วคุณอินจะตื่นไหวเหรอคะ พระท่านมาแต่เช้ามืดทุกวันเลยนะ
แต่ก็เป็นสิ่งสุดท้าย ที่อินจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ แค่ตื่นเช้า เรื่องเล็ก